สวัสดีครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับ พบกับคุณดอนฮวนนะ ผมเจอมือมีอันดับแล้วนะครับเนี่ย แต้ม 1,896 นะครับ น่าจะติด ranking 1 ใน 50 แน่นอนนะครับ น่าจะ10 กว่าด้วยนะครับ คุณดอนฮวนนี่ ขึ้นมาโยกขวานะครับ นี่ครับ มันจะเป็นช่วงแปรขบวนแล้วล่ะว่าใครจะ บุกเราก่อนเลยเหรอ บุกเราก่อนเลยเหรอครับ งั้นดักมันไว้ก่อน อ้าว มาครับ ไป ไป กินครับ กินครับ กินนี่ครับ ว่าแล้วเขาต้องกินตัวนี้นะ ถ้าผมกินม้าเขากินโคน นะครับ ถ้าผมกินเบี้ยเขา ยังไงวะ เข้าม้าตัดโคนนะครับ ง่ายมากเลย ผมมาตรงนี้มาปิดก่อนนะ ไม่ตัดด้วย หนีโคน นี่หนีม้าใช่ไหม ทิ่มมาผมก็กินลุกนะ เขาต้องกินตาดถูกแล้วครับ ถอยกลับมา <coughs> จะกินให้ได้จริงดินะ ไม่กินครับ เราต้องเหนียวหน่อยนะครับ เจอมือระดับนี้ จะไปเล่นสเปะสปะไม่ได้ ขึ้นมาตัวนี้ครับ ไป เดี๋ยวมันต้องผูกไว้ก่อนไหม นะครับ มันต้องผูกไว้ก่อนนะ ไม่งั้นจะฟรีได้นะครับ กินเลยครับ ไป ผูกไว้ ต้องเหนียวนิดนึงนะ เล่นกับตรงนี้ แล้วกินอีกก็ มาตรงนี้อีกอ่ะ ทิมนี่จะกินให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นไป มานี่ครับ จังหวะนี้ ออกนี่นะครับ ดูก่อนนะ ดูก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะทิ่มตรงนี้เราลุก แล้วก็ ไปทางนี้ครับ เราออกมาเลยนะ ไปนู่นครับ เดี๋ยวเขาจะเล่นเราจนแล้วนะ แต่เราลุกก่อนนะครับ เขาลงตา8นี่เขาแลกหมัดกันเลยนะ ลุกครับ นี่ครับ เขาลุกกินเบี้ยผมไม่ได้นะ เขาลุกกินเบี้ยผมลุกคาดกินเรือเขานะ ตามเพิ่มอีกครับ อันนี้แลกหมัดกันเลยนะครับ ไปนี่ดีกว่าเขาคิดอะไรอยู่อ่ะ เขาคิดอะไร ผมลุกก่อน ว่าแล้วเขาขึ้นตานี้นะครับ ลุกเข้าไป มันจะกลายเป็นหมากเสมอใช่ไหม มันจะกลายเป็นหมากเสมอเราไม่อยากเสมอครับ โอ้จริงๆต้องนี่เนาะเนี่ยเขากินตัวนี้เราได้ไง ใช่ไหม เสียดายตรงนี้นะพูดถึงเราพลาดแล้วล่ะ แล้วหมากเราก็อยู่นู่นหมดเลยอ่ะ จริงๆกินเรือเสมอไปก็จบแล้วนะพูดถึงนะ ครับ ขึ้นมาก่อน มา ไป ขึ้นไปครับ ไป กิน เหมือนเขารู้นะว่าถ้าเขาเดินตัวนี้เห็นป่ะมัน จะผูกแต่ม้าเขาก็ผูกอยู่แล้วไง นะครับเอาลุกไป มานี่นะครับ เฮ้ย เสมอละ ไม่รู้เสมอได้ป่ะด้วยนะ ผมมานี่ก่อนครับ จะมาลุกฆ่ากินเรือผมนะ ลุกเข้าไปครับ ไป เวลาก็เหลือน้อยนะครับ มานี่ เราก็ต้องระวังตาค่าดีๆเหมือนกันนะ มานี่จ้ะ ไปนี่ ไป มานี่ครับมันจะโดนตาคาดไหมยังใช่ไหม <laughs> อ่ะ ไปครับ ไปนู่นนะจ๊ะ จะลากยาวไปเลยนะครับ มานี่ เราไปกดได้ไหม ให้เขากินเลยนะ ให้เขาลุกก่อน ไปหงายครับ ไม่สนใจนะครับ จะกินก็กินไป เท่านี้ไม่มีปัญหานะ แรกนะครับ นี่ มานี่ค่ะ เหลือเท่านี้ก็ ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับในการไล่ ไปครับจะล่อเราไปอยู่ตาคาดหรือยังไง มานี่ คาดไหมอ่ะ โอ้คาดด้วยนะ เดินไม่ดี เดินไม่ดีนะครับ มานี่ สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> พลาดนะนาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก่อนนะถ้า8ตานู้นน่ะเขาลุกเราต้องลงตาล่างหรือเปล่า8นะ 9ไม่ทันนะไม่ทันนะครับผม10ไม่ทันนะครับ ประมาณทีที่15ก็น่าจะจนแล้ว นะ เราก็ต้องไปเขาลุกไล่ไปอย่างนี้นะครับ เขาลุกก็จนแล้วนะครับเมื่อกี้เนี้ย เรายังไม่ทันจนดีนะครับ ดีใจ ผมไม่น่าไปเดินพลาดเลยนะ โอเคนะครับ เขาไม่ลุกก็ ต้องยอมเขานะ